เคล็ดลับให้คุณกลายเป็นคนที่ผู้ชายหมายปอง อยากจับจองหัวใจ ข้อหนึ่ง ความมั่นใจในตัวเอง ข้อนี้เลยนะคะ เป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ผู้ชายสามารถสัมผัสได้จากตัวคุณ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ความมั่นใจนะคะ จะเปล่งประกายฉายออร่าจากตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมั่นใจในการพูดจานะคะ มั่นใจในการเดิน มั่นใจในการยิ้ม มั่นใจในทุกท่วงท่านะคะ ซึ่งนี่แหละคือเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ชายนะคะ เขาหมายปองคุณอยากจับจองหัวใจคุณนั่นเอง ข้อสอง ความตั้งใจ เมื่อผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาสนใจในตัวคุณแล้ว เขาจะมองดูว่าคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจในที่นี้หมายความว่าเมื่อคุณเนี่ยบอกเขาว่าเอ้ยฉันตั้งใจมากๆเลยที่จะฟิตหุ่นของฉันเนี่ยให้ firm ให้ lean ภายใน สาม เดือน หก เดือน แล้วคุณก็ทำแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณไปเข้าฟิตเนส คุณดูแลเรื่องอาหารการกิน จนคุณสามารถทำสำเร็จ และนี่แหละคือความตั้งใจที่ผู้ชายนะเขามองดูนะคะ แล้วเขามองดูว่าคุณเนี่ยมี passion ในการทำสิ่งนั้น และดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ข้อสาม ความใจดีนะคะ ความใจดีสามารถเอาชนะได้ทุกๆสิ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าหนูก็เป็นของหนูแบบนี้นะ หนูก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง นี่แหละคือสิ่งที่ดีแล้ว แต่ถ้าคุณมั่นใจด้วยนะคะ และคุณเป็นผู้หญิงที่มีความใจดีด้วย คุณใจดี คุณเอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณเป็นคนที่ใจดีกับทุกๆคนนะคะ คุณจะแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย เพราะมันส่อออกมาจากภายในใจคุณนะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่แลดูสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ ข้อสี่ไม่หยิ่ง บุคลิกที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงในตัวคุณได้ง่ายนะคะ คุณเป็นคนที่ friendly คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขารู้สึก happy เขาอยู่ด้วยแล้วเขามีอารมณ์ขัน ไม่ใช่ว่าสาวๆจะแบบว่าหยิ่งนะคะ เป็นคนที่เรื่องมาก เรื่องเยอะเข้าถึงยากมากๆ แบบนี้ผู้ชายก็โบกมือลา ดังนั้นถ้าคุณเนี่ยอยากมีแฟนนะคะ ในกรณีที่คุณเนี่ยอยากมีแฟน คุณโสด คุณเหงามานาน คุณต้องเป็นคนที่ friendly ด้วยนะคะ เข้าถึงง่าย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแบบนี้แหละ จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ข้อห้านะคะ มีไหวพริบ การที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีไหวพริบไม่ ไม่ว่าจะเป็นไหวพริบจากการทำอะไรก็ตาม จากการตัดสินใจ จากการทำงาน จากการที่เวลาที่แฟนคุณเนี่ยเขามือมาปรึกษาคุณใช่ไหมคะ คุณก็สามารถที่จะ ให้ความเห็นเขาหรือว่าให้คำแนะนำเขา คุณเป็นคนที่มีไหวพริบกับทุกๆเรื่องนะคะ การที่เราเป็นผู้หญิงที่มีไหวพริบ เป็นคนที่ฉลาดในการตัดสินใจ กล้าตัดสินใจเนี่ย คุณจะแลดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และผู้ชายเนี่ยเขาคิดนะคะว่าถ้าเขาเลือกคนนี้เป็นแฟนเนี่ย รับรองว่าเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ข้อหกนะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าใคร ก็อยากได้แฟนที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ เพราะว่าการที่เขามีแฟนที่ซื่อสัตย์เนี่ยจะทำให้ความรักสามารถที่จะราบรื่นได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สวยเด่นเลิศเลย แต่คุณมีความซื่อสัตย์คุณรักแฟนคุณคนเดียวนะคะ นี่จะเป็นเสน่ห์ที่จะสามารถดึงดูดให้ผู้ชายนะคะเขาเข้ามาจับจองหัวใจคุณนะคะ เพราะว่าความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ และนี่ก็คือนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายนะคะเขาหมายปองอยากจับจองหัวใจคุณ ครูนุชเชื่อเลยนะคะว่าถ้าทุกคนทำตามวิธีที่ครูนุชพูดมารับรองว่าคุณจะแบบว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าผู้ชายคนไหนเห็นคุณเนี่ยเขาก็อยากจีบคุณและอยากได้คุณเป็นแฟนนะคะ ลองทำดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ